ดูกหาสันหลังนะคะ ขึ้นมานะคะเกร็งหน้าท้องดึงเข่าไปเกร็งหน้าท้องดึงเข่าไปนะคะเวลายกเข่าไม่ก้มไม่ก้ม ไม่เอาขาขึ้นมานะคะ ใช้กล้ามเนื้อท้องดึงเข่าขึ้นให้เหนือสะดือเข้าไว้นะคะ ทั้งหมด10ที เกร็งหน้าท้อง พับสะดือหากระดูกสันหลังขึ้นมาเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงนับ1 10 ครั้งนะคะ ไป 2ไป 3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ไปหลังไม่ค่อมนะจ๊ะโค้ชพับตรงๆนะพับตรงๆ9ไปพับตรงๆยุบสะดือหากระดูกสันหลังดึงเข่าขึ้น10ท่าแรกจบไปแล้วนะคะจบไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากถ้าคิดจะลดหน้าท้องแบบยืนคุณก็ต้องเกร็งหน้าท้องให้เป็นนะคะเกร็งหน้าท้องฮึบเห็นก้นเห็นหน้าท้องไหม การเกร็งหน้าท้องฮึบอย่างงี้ทำให้เป็นนะคะทำให้เป็นหดหางหดก้นให้เป็นเกร็งหน้าท้องเอากล้ามท้องยุบเข้าไปหายุบสะดือหากระดูกสันหลังทำกันให้เป็นนะคะต่อไปนะคะท่าที่2นะคะ เป็นท่าไหนไม่ได้เลยนะคะ front kick นะคะ เตะขาขึ้นสูงเป็นแท่ง เตะขาเป็นแท่งให้ใช้กล้ามเนื้อเตะขึ้นกล้ามเนื้อท้องตรงนี้เตะขึ้นนะคะถ้าใครแบบ แค่นี้นะคะไม่โดนกล้ามเนื้อท้องแต่จะโดนกล้ามเนื้อท้องได้เตะขึ้นเป็นแท่งๆ ให้เหนือกระดูก ให้เตะให้เหนือกระดูกสะโพกเข้าไว้นะคะบรรดาพวก belly fat หรือห่วงยางมันจะได้ออกกันไป เตะฮึบ นะคะซ้ายขวานับ1ไปทิ่ม2ทิ่มขึ้นเป็นแท่งเหมือนซินดี้นะคะ3ไป4ไป5ไป6ไป7ไป8ฮึบ9ฮึบ10ซ้ายขวานับ1นะคะต่อไปนะคะ bicycle คันนะคะตัวยืดตรงหลังไม่ค่อมตัวยืดตรงดึงเข่าหาเข้าหาข้อศอกซ้ายขวานับ1เกร็งหน้าท้องระหว่างดึงเข่าขึ้นด้วยแล้วแรงส่งต้องออกมาจากกล้ามเนื้อท้องส่วนนี้ซ้ายขวาเป็นท่าลดท้องล่างนะคะใครที่แบบก้มตัวลงผิดนะคะเกร็งหน้าท้องดึงเข่าหาข้อศอกเวลาบิดลำตัวให้เกร็งลำตัวบิด เกร็งลำตัวแล้วบิดเกร็งลำตัวแล้วบิดไปฮึบ 1เห็นไหมซินดี้ไม่ได้โค้งลงไปนะใครโค้งงี้ผิดนะคะซะไป3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10 Bicycle crunch front kick ไปแล้วนะคะขาดท่านี้ไม่ได้เลย side crunch นะคะเตรียมตัวเก็บห่วงยางด้านข้างเหนือกระดูกสะโพกตรงนี้นะคะใครจะปิ้นนะคะใครชอบปิ้นจัดเลยนะคะ ไป ดึงเข่าเข้าหาคือถ้าไปอย่างนี้ผิดนึกออกไหมคะเราเกร็งกล้ามเนื้อด้านข้างปุ๊บดึงเข่าสูงอย่างนี้นะคะไปเลยจริงๆมันคือ20โค้ชนับให้รู้สึกว่ามันน้อยมันจะได้รู้สึกว่าชิวๆ <laughs> ไป1เกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูง2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ไป7ไป8ฮึบ9ฮึบ10โอเค ต่อไปท่าง่ายๆนะคะยืนอยู่กับที่นะคะแล้วดึงสี่ข้างให้ตึงลูดลงไปให้มือเล็กลึกลึกที่สุดนะคะลูดลงไปเหมือนเล่น oblique นะคะเล่น oblique เอาไป1ฮึบ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ ลึกสุดนะคะ9ฮึบ10โอเคท้องหน้าท้องข้างไปแล้ว เหลือห่วงยางบั้นเอวหลังกันบ้าง <laughs> เก็บให้เรียบ หายใจเข้าฮึบ ยืดหลังตรงนะคะท่านี้ไม่มีอะไรมากนะคะเราขึ้นมาอย่างนี้นะคะดูนะคะว่าซินดี้ไม่ได้งอเข่า ไม่ได้งอเข่า เหมือนท่า Good Morning นะคะเสร็จแล้วก็บิด บิด ให้โดนช่วงนี้ช่วงนี้นะคะทำด้านข้างให้ดูนะคะ เข่าไม่งอพับตรงๆฮึบ นะคะบิด บิดนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะมีถุงหนักๆมันถุง liquid force นะคะแล้วเราดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงเงี้ยเจ๋งมากเลยนะดึงปุ๊บขมิบก้นบิดบิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะทำให้ดูเซต3นะคะเป็นท่านี้นะคะ ทีนี้เป็นท่าแบบสวก็ไม่ต้องมีอะไรถ่วงมากไปก้มปุ๊บบิด บิดช้าๆนะคะบิดช้าๆเราเน้นแบบว่าบิดกล้ามเนื้อท้องเกร็งแล้วบิด2พับท้องสะดือยุบหากระดูกสันหลัง3พับลงไป ฮึบ4 5ไปเดี๋ยวค่อยเล่น repeat force ให้ดูนะคะท่านี้6แล้วมันจะได้เร็วมาก7ฮึบ8เข่าตึงนะคะ ฮึบ9ฮึบ10ท่าสุดท้ายนะคะ เป็นท่าที่แบบลงไปถึงท้องล่างแล้วก็สะโพกแต่ว่าต้องลงให้ลึกนะคะเราจะทำ wood chop นะคะทิ้งสะโพกไปด้านหลังลงลึกนิดนึงเสร็จแล้วขึ้นบิดเอวให้ตึง นะคะข้างละ10ทีไป เข่าอยู่ที่เดิมทิ้งสะโพกไปด้านหลังย่อลงลุกขึ้นเอวตึงไป นะคะเตรียมตัว ข้างละ5 1 2 3 4 5ข้างละ10ไหวไหม6 7 8 9แล้ว10ไปข้าง เตรียมตัว ดึงให้ตึงท้องให้ตึงนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค กินน้ำ ครบแล้วนะคะท่าเยอะนิดนึงนะคะเป็นคนท่าเยอะนะคะเป็นคนท่าเยอะ <laughs> โอเค ใครชอบอย่าลืม save ไว้ทำนะคะ กินกันหนักแล้วเย็นกลับมาอยู่ในห้องนะคะใครอยากเมาไปออกกำลังกายสักนิดนึง เผาผลาญออกสัก200แคลก็ยังดีนะคะ คิดว่าวันๆมื้อหนึ่งคุณฟาดเกิน200แคลอยู่แล้วนะ ใครที่รู้ตัวว่าขี้เกียจ หาตัวช่วยนิดหนึ่งนะคะบอกแล้วนะคะบอกหลายรอบแล้วว่าบางคนรู้สึกว่า เข้าใจผิดว่ากินน้อยออกกำลังกายเยอะแล้วหุ่นจะสวยได้ นะคะ ไม่ได้ให้กินน้อย โค้ชบอกเลยโค้ชไม่ได้ให้กินน้อย นะคะโค้ชให้กินคาร์โบไฮเดรตกับไขมัน จำกัด ให้กินโปรตีนเยอะๆให้กินผักเยอะๆให้กินวิตามินเยอะๆนะคะอย่ากินเท่าแมวดมแล้วออกกำลังกายหนักนะคะสิ่งที่คุณได้คุณอาจจะผอมลงมา5โลแล้วคุณคาที่สักพักหนึ่งร่างกายทนไม่ไหวเด้งกลับไปอีกอย่าลืมการอดอาหารหรือกินไม่พอจะทำให้ร่างกายหวงไขมัน หวงไขมันหรือหวงพลังงานสำรองนะคะคุณทำให้ร่างกายอยู่โหมดอดอยากเมื่อไหร่นะคะคุณจะรู้ว่างานงอกเป็นยังไงนะคะ กินเท่าเดิมแต่อ้วนได้นั่นกล้ามเนื้อหายด้วย แล้วร่างกายหวงไขมันด้วยสองเด้งอย่าทำอย่ากินเท่าแมวดมแล้วออกกำลังกายหนักโค้ชจะบอกว่า member 30% เข้าโปรแกรมโดยที่ระบุตั้งแต่ต้นว่าขอไม่ออกกำลังกายซึ่งทำได้ อยู่แล้วเพราะว่า 80% ของการลดหุ่นได้หรือแม้กระทั่งนะคะ ลดหลายๆไซส์เป็น100 โลหรือลดพุงก็ตามนะคะโปรแกรมลดพุงของเราไม่ได้ให้ออกกำลังกายเป็นข้อบังคับด้วยไม่ให้ออกกำลังกายกินตามโปรแกรมอย่างเดียวพุงหายได้แล้วลีนไขมันเหมือนกันสมัครใจออกก็สอนออกไม่สมัครใจออกก็ไม่ได้บังคับถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่บังคับเลยแค่กินตามสอนก็ลดแล้วนะคะสิ่งที่ยากคืองานแก้พวกทำ IF ผิดกล้ามเนื้อหายคนที่ลดมา5โล10โลแล้วคาที่แล้วไม่ไปไหนเลยนี่เกิดอาการบอกแล้ว อาการห่วงไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อหายนะคะงานแก้ย่อมยากกว่างานที่ทำถูกแต่แรกเสมอฉะนั้นใครที่ชอบอดอาหารเย็นอดอาหารเช้ากินเท่าแม่ดมแล้วบ้าออกกำลังกายอย่าทำ อย่าทำคุณเจองานซ่อมหน้าแก่ด้วยมันไม่ได้ซ่อมแบบโอเคแม้กู้กล้ามเนื้อกลับมาดีแล้วแล้วก็หุ่นลงได้ต่อจากที่คาที่อยู่ก็ตามแต่หนังหน้าที่เหี่ยวเหี่ยวแก่กว่าเดิมแบบลดแล้วแก่ซ่อมยาก ฉีดฟิลเลอร์อย่างเดียวเลยจ้ะ <laughs> ลดแล้วหน้าแก่นี่ไม่รู้จะซ่อมยังไงเลยนะ เพราะว่าอยู่โหมดอดอาหารร่างกายจะปล่อยกรดแลคติกมาย่อยเนื้อไปใช้พวกติดถ้ำแก้มบุ๋มตาโบ เห็นไหมนั่นแหละอาการอดอาหารนะคะ เราก็เหมือนกันทำให้ร่างกายอดอาหารเมื่อไหร่เจองานเข้าเลยนะคะไปเซตที่2กัน นะคะใครอยากได้ชาเร่ง burn เพราะว่ารู้ว่าตัวเอง burn ไม่ดีทักมาได้นะคะขวดละ 1,300 XX นะคะ 1,300 กว่าสำหรับ50 กรัมนะคะถ้าไซส์ใหญ่เอาไว้กิน3เดือนนะคะผอมก็กินได้อ้วนก็กินได้เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเราต้องหาตัวเร่ง burn นะจ๊ะสนใจชานะคะพับทักเขียนว่าชามาแล้วกันนะไปเซตที่2พับตัว ไม่พูดเยอะแล้ว นะคะดึงเข่าสูงนับ1ไป ไปเร็วๆเลยนะคะรอบนี้2ไม่อธิบายแล้วบอกแล้วว่าให้เข้าเซต1 3ยุบสะดือนะคะยุบสะดือเข้าไปเวลาพับตัว4ยุบสะดือหากระดูกสันหลัง5ฮึบ ใครสนใจโปรแกรมก็พิมพ์ลดหุ่นมานะคะลดหุ่นมา จะออกไม่ออกกำลังกายก็ลดได้6 7 8ฮึบ9ฮึบ10ท่าที่2นะคะ front kick เตรียมตัวเตะให้สูงเตะเป็นแท่งเตะเป็นแท่งนับ1ฮึบเตะเป็นแท่ง2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10ต่อไป bicycle crunch นะคะดึงเข่าสูงนะคะหาข้อศอกเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงไป1ฮึบ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบเท่ากับ20นะคะแต่นับให้ดูน้อย6 7 8 9 10ต่อไปนะคะ มาด้านข้างกันบ้างเตรียมตัว ฮึบ1ฮึบ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10ต่อไปเกร็งหน้าท้องนะคะด้านข้างแล้วลูดลงไปฮึบ1ฮึบ2ลึกนะจ๊ะ3เอวตึงไว้4 5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8 9 10อ่ะต่อไปนะคะ เรามาทำนะคะ อ่ะเหมือน Good Morning นะ ฮึบ ลงไปนะคะสะดือหากระดูกสันหลังนะคะเสร็จแล้วนะคะโอเค ฮึบบิด1 2เอามือบนหัวหรืออย่างนี้ก็ได้นะ3ฮึบ เข่าไม่งอนะคะ4รอบแรกเอามือไว้บนหัวรอบนี้อย่างนี้ดีกว่า5 6 7เอาบั้นเอวหลังออก8 9ฮึบ10ต่อไป wood chop นะคะเตรียมตัว ฮึบ ดึงเอวตึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาอีกด้านหนึ่งนะคะมาอีกด้านหนึ่งเตรียมตัวสะโพกทิ้งไปด้านหลังนะคะลงไป ขึ้นเอวตึงนับ1 2 3 4 5 6 7ใครอยู่จดนะคะเดี๋ยวจะเล่นให้ดู8เล่น Liquid Force 10โอเค เซต2ง่ายและชิวเดี๋ยวเซต3นะคะซินดี้จะเอา Liquid Force มาเล่นบางท่าให้ดูสนุกสนานว่ามันเล่นยังไงนะคะอวดของเล่นประจำกาย เปลี่ยนเครื่องดื่มกันนะคะใครกินหวานน้อยเราคิดว่าลดน้ำหนักได้ผิด เครื่องดื่ม จะกินกาแฟจะกินชาไม่ว่า ขอจืด โอลี่จืดนะคะหวานน้อยก็ไม่ผ่านเพราะว่าน้ำตาลเกิน6ช้อนชาต่อวัน ร่างกายขับออกไม่ได้เก็บไว้เป็นไขมันเก็บไว้ทำให้หน้าแก่ใครติดหวานนอกจากอ้วนแล้วมีพุงแล้วนะคะไปฟังคุณหมอพูดนะคะทำให้เซลล์เสื่อมไว หน้าแก่ไวนะจ๊ะ อ่ะต่อไปเซต3เดี๋ยวจะเตรียมของเล่นมาเล่นกัน ใช้ใน บางท่านะคะ วันนี้ถ้าออกกำลังกายตามนี้แหละถ้าคุณทำไหวได้คุณเพิ่มไปเลยจากที่ซินดี้ซ้ายขวานับ1ใช่ไหมมันจะได้ดูน้อยๆจริงๆมัน20คุณก็อัดไปเลยนะคะซ้ายขวานับ1ทำ20หรือเท่า40เท่ากับ40ครั้งทำไปได้เลยแล้วก็ ตอนนี้นะคะเขามีกันหมดแล้วนะคะถ้าใครยังไม่มีกางเกงตูดปังนะคะ กางเกงตูดปังนะคะใส่แล้วตูดหายห้อยทักมาได้นะคะจะเลสี เทาอ่อน สีม่วง สีเขียว สีดำแล้วก็สีน้ำเงินตัวละ382ตัวส่งฟรีผ้าหนาใส่ไปข้างนอกได้ใส่เสื้อยืดตัวโค้งๆทับไปได้เลยนะคะไม่โปร่งแสงจ้าเพราะว่าทึบมากนะคะแล้วก็ไม่มีตะเข็บนะคะใครที่กก้นห้อยไม่มั่นใจให้ใส่ตัวนี้เข้าไว้นะคะก้นจะหายห้อยแล้วก็จะมี3ส่วนตัวละ450ด้วยนะคะ ไม่พูดเยอะเราไปต่อกันนะคะ ลง เจลลี่เอาลง ต่อไป เซตที่3 <laughs> เดี๋ยวโค้ชเอา liquid force มาเล่นคนอื่น ถ้าสมมติว่านะคะไม่มีไม่ต้องทำนะคะใครมีก็เอามาเล่นใครไม่มีก็ไม่ต้องเล่นนะท่าแรกนะคะลงไปพับตัวตรงนะคะดึงเข่า1ฮึบ ฮึบ2ฮึบ ฮึบ3ฮึบ ฮึบ4ฮึบ ฮึบ5ยุบสะดือหากระดูกสันหลังนะคะเวลาพับหลังตรงๆ6ฮึบ7ได้ยินเสียงน้ำชัดไหมได้ยินเสียงน้ำชัดเลย แต่เป็นถุงน้ำนะคะ ฮึบใครอยากได้ทักมา9ฮึบ10ท่าที่2นะคะใช้ไม่ได้นะคะเพราะแม่จะต้องใช้มือทิ่มเท้าเตรียมตัวเตะให้สูงปุ๊บ1ปุ๊บดูซินดี้เตะถึงหัวไหล่เลยนะ2ฮึบ3ไป4ไป5ไป6ไป7ไป8ฮึบ9ฮึบ10ต่อไป bicycle พันนะคะเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงไป1ฮึบ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ 5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10ต่อไปท่าที่3นะคะ side crunch นะคะใช้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างหลังอย่าค่อมไป1ฮึบ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10ท่าต่อไปเล่น oblique หูเดียวอยู่ไหนหูเดียวอยู่ไหน เตรียมตัวใช้ของหนักนะคะ1 2ฮึบ3ฮึบ4 5ใครล้วงมือลึกเอานะคะ6 7 8เพิ่มแรงต้านนะคะ ให้เอวด้านข้าง10มาอีกค่ะเตรียมตัว ลงให้ลึกสุดกล้ามเนื้อตึงขึ้น2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป อุ้มนะคะอุ้มอุ้มอุ้ม นะคะพับตัวลง เข่าตึงๆยุบสะดือหากระดูกสันหลังขึ้นมานะคะบิด1พับ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6 7 8 9 10เล่นได้อีกท่านะคะ เตรียมตัว จับหูนี้นะคะเตรียมตัว ขึ้นขมิบ1 2 3 4 5 6 7 8จริงๆท่านี้ได้ก้นด้วยนะคะ ได้ก้นด้วยนะคะ10ต่อไปวูดช็อป นะคะ เตรียมตัว เล่นให้ดู จับหูแนวนอน ฮึบ 1 2 3ทำไปนะคะท่าเดิม4 5 6 7 8 9 10ไป10นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค ค่อยรู้สึก ได้ออก